สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดีย Channel ครับ วันนี้พบกันในช่วงบ่ายๆของทุกวันนะครับ บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มกับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับ เพื่อนๆที่เยี่ยมชมแล้วก็ติดตามเรื่องของน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดสรรพคุณ แล้วก็ทั้งวิธีการสั่งซื้อสอบถามทางเพจนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มนะครับ เข้าไปที่เพจกล่องข้อความติดต่อกับพวกเราได้เลยนะครับ แล้วก็ ติดต่อสอบถามทางเบอร์ add ไลน์ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ครับ ข่าวอัปเดตสำหรับราคาแพะในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ เดือนล่าสุด หนึ่งร้อยห้า บาทสำหรับแพะ แพะเนื้อแพะส่งออกหรือว่าตลาดนัดแพะนะครับ ตลาดนัดแพะเปิดในช่วงเดือนอะไร แล้วก็ทั้งราคาแพะ สาม เดือนก่อนหน้านี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ พี่น้องหลายๆจังหวัดนะครับ ก็คิดว่าราคาก็ใกล้เคียงกัน พี่น้องทางเพชรบูรณ์ทางนครสวรรค์ กาญจนบุรีทางชัยนาทนะครับ พี่น้องทางกำแพงเพชร แล้วก็ เอฟ ซี ทางภาคกลางนะครับ ตอนบนตอนล่างก็ดี หรือว่าทางพี่น้องทางภาคเหนือด้วยนะครับ ที่สอบถามราคาแพะ ติดต่อเรื่องของราคาแพะ แล้วก็สอบถามบอกแจ้งสำหรับพี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงแพะในเขตย่านพื้นที่ต่างๆ ภูมิภาคต่างๆ แล้วก็ทั้ง ราคาแพะพื้นฐานของแต่ละจังหวัดแต่ละภาคด้วยนะครับ น้องโมจิครับ น้องโมจิกินเปลือกสับปะรดนี่ครับ วิธีการกินเปลือกสับปะรดก็จะแงนหน้าขึ้นนิดนึงนะครับ เปลือกสับปะรดก็มีชิ้นใหญ่ๆ การกินก็ต้องใช้วิธี ค่อยๆเคี้ยวกลืนลงไป แล้วก็แหงนหน้าขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เปลือกสับปะรดนั้นหลุดออกจากปาก นะครับ วิธีการกินของแพะซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเขานะครับ การคุ้ยหาเปลือกสับปะรดที่อยู่ในกระบะ แล้วก็กินเปลือกกล้วยใน ตรงตรงกระบะข้างล่างก็จะมีเปลือกกล้วยนะครับ นี่ครับเปลือกสับปะรด ซอยนะครับ กินได้ทั้งเปลือกนะครับ ทั้งความหวานทั้งมีน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับเปลือกสับปะรดความอร่อยของเปลือกสับปะรดนะครับทำให้แพะอิ่มนาน อิ่มเร็วแล้วก็อิ่มนานนะครับ ก็แพะที่ยังไม่เคยกินเปลือกสับปะรดก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลาหมายถึงมีการปรับตัว ระบบขับถ่าย ซึ่งแพะ ที่ไม่เคยกินเลยก็จะมีอาการท้องเสียก่อนนะครับ วันแรก นะครับ แพะที่มีความคุ้นเคยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ กินได้ปริมาณเยอะๆ ก็จะไม่เป็นอันตรายหรือว่าไม่ไม่ท้องเสียนะครับ ส่วนแพะที่ไม่เคยกินเลยก็จะมีบ้างวันแรกสองวันแรก นะครับ มีแน่นอนนะครับ ถ่ายเหลวแน่นอน กินได้ทั้งแพะเนื้อและแพะนมนะครับสำหรับเปลือกสับปะรดนะครับ อาหารชั้นดีหรือว่าจะเป็นเปลือกกล้วยก็ดีนะครับ ใบกล้วยสับ ต้นกล้วยสับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับสามารถใช้ผสมอาหารก็คือฟาง ที่เราให้แพะนะครับ ทั้งเปลือกสับปะรดทั้งเปลือกกล้วยทั้งหญ้าสับ ทั้งกระถินซอยกระถินสับก็ใช้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทผสมได้นะครับสำหรับแพะ สำหรับการกินอาหารของแพะก็ใช้ผสมน้ำให้กินส่วนหนึ่ง ใช้ผสมน้ำแล้วก็ใช้ผสมอาหารนะครับแล้วก็ใช้วิธีการกรอกปากเพื่อถ่ายพยาธิ ก็แพะน้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไปก็จะประมาณสัก ห้าถึงสิบ ซีซีนะครับวันที่สองนะครับส่วนวันแรกก็ให้ประมาณสัก สี่ถึงหก ซีซีครับวันที่สองในการถ่ายพยาธิก็ ใช้ ห้าถึงสิบ ซีซีได้เลยนะครับสำหรับแพะที่น้ำหนักไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับก็รายละเอียดของการใช้แบบกรอกปากสำหรับการถ่ายพยาธิของแพะก็จะมีรายละเอียดอยู่ที่เพจนะครับเพจบ้านสมาร์ทโกทฟาร์มหรือว่าเข้าไปที่น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท เข้าไป ดูรายละเอียดในการใช้นะครับแล้วก็ พี่น้องชาวแพะที่สั่งซื้อน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทเข้าไปก็ แจ้งเข้ามาสอบถามเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะครับหรือโทรมาสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับการใช้ผสมน้ำน้ำสิบลิตรต่อสิบห้าซีซี นะครับที่ผมใช้อยู่นี่ก็ประมาณน้ำสิบลิตรนี่ก็จะใช้ประมาณ สิบห้าซีซีถึงยี่สิบซีซีนะครับใช้แบบเข้มข้นนิดนึง บางท่านก็ระยะแรกๆก็เอาไปใช้นะครับน้ำสิบลิตรต่อสิบห้าซีซีนะครับการผสมน้ำให้แพะการผสมน้ำให้แพะนี่ก็จะจะผสมตลอดนะครับให้แพะกินได้ตลอดแต่ว่าก็เน้นในเรื่องของการกินให้หมดต่อวันนะครับวันต่อไปเราก็จะได้เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนกระบะน้ำใหม่ซึ่งเราก็ต้องอ่าผสมใหม่ในวันต่อไปนะครับผสมใหม่ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องให้แพะนั้นกินให้หมดในแต่ละวันนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ประหยัด แล้วก็เซฟยิ่งขึ้นนะครับ
ชอบหน่อย
อันนี้ก็จะเป็น ใบชะอมนะครับ ใบชะอมนี่แพะก็จะกินนะครับ ไม่เน้นเรื่องหนามไม่เน้นเรื่องขม นะครับกินได้ตลอด
เหม็น
กลิ่น
อุ๊ย
ยังไงก็กินได้สำหรับแพะนะครับนี่คือ อาหารของแพะคือจริงจริงๆแล้วเขากินใบไม้ได้กว่าร้อยชนิดเลยนะครับเนี่ยแพะเขามีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องของการกินอาหารอ่าจะมีนี่ครับ มะเฟืองมะเฟืองเขาก็กิน มะเฟืองนี่เขาชอบนะครับอ่าเอาให้พ่อสักลูกสิ
ได้กินไหม
อ่ะอ่ะ นี่ครับมะเฟืองมะเฟืองเขาชอบมากเลยนะครับรสชาติพิเศษ อ่ะ อืม มะเฟืองนี่กินได้ทั้งลูกนะครับไม่เป็นไร ไม่มีผลเสีย ข้อเสียก็คือไม่มีให้เขากินนะครับถ้ามีเขาก็จะกินตลอดนะครับมะเฟืองที่รสชาติ ไม่ได้เปรี้ยวมากนะครับหรือเปรี้ยวมากเขาก็จะกินนะครับสำหรับแพะนะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียไม่มีข้อเสียครับอาหารแพะนี่กินได้ทุกอย่าง ใบชะอม นะครับใบชะอมเขาก็จะกิน เนี่ยครับ ชะอมแบบ แล้วก็ไม่มีหนามนะครับนี่ให้เขากินได้ตลอดนะครับสำหรับแพะ มะเฟือง ใบ ใบอะไรต้นผงชูรสเขาก็กินนะครับก็กินได้หมดเลยแต่ว่า ใบไม้บางชนิดเราก็ไม่ควรให้เขากินสดๆนะครับควรจะตากแห้งหรือว่า ผึ่งแดดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สอบถามราคาแพะหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับเดือนนี้ก็จะประมาณสักหนึ่งร้อยห้าบาท นะครับไม่บวกลบแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่สอบถามเรื่องของ ตลาดนัดแพะเข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องชาวแพะที่ติดต่อสมาร์ทโกดเข้ามาน้ำหมักสมาร์ทโกดนี่ติดต่อสอบถามที่เบอร์ add ไลน์นะครับนะโดยตรงเลยนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่หรือเข้าไปที่กล่องข้อความนะครับข้อความเพจนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับพิมพ์คำว่าน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มก็เข้าไป ทักทายทางกล่องข้อความได้เลยนะครับทั้งระบบตอบอัตโนมัติหรือจะไม่อัตโนมัติก็ จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลนะครับในเรื่องของ กล่องข้อความนะครับทักทายเข้ามาได้แล้วก็แจ้งรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ทราบได้ด้วยนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของแพะ ช่วยขับถ่ายพยาธินะครับช่วยป้องกันหวัดของแพะนะครับอาการหวัดซึ่งเป็นอาการป่วยอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากการแพ้อากาศหรือว่า ป้องอาการอาการท้องอืดนะครับลดอาการท้องอืดหรือว่าท้องเสีย นะครับเพิ่มทั้งเสริมแคลเซียมนะครับทั้งช่วยให้แพะเจริญอาหารข้อดีก็คือช่วยให้แพะเจริญอาหารแบบยั่งยืนนะครับก็คือแบบถาวรนะครับทำให้แพะเจริญอาหารและก็ช่วยให้กินอาหารได้มากยิ่งขึ้นสุขภาพดียิ่งขึ้น นะครับอยากกินอย่างเดียวนะครับสำหรับแพะแล้วก็ช่วยให้ ขนเงางามนะครับสุขภาพดีนะครับโดยรวมเลยอันนี้น้องไข่มุกเนี่ย ตอนนี้เป็นพี่ไข่มุกแล้วล่ะพี่สาวไข่มุกแล้วนะครับเมื่อก่อนนี่โทรม โทรมมากเลยนะครับนี่หลังจากกินสมาร์ทโกดเข้าไป กว่าสองสัปดาห์นะครับก็ทำให้สุขภาพดียิ่งขึ้นนะครับขนสวยเมื่อก่อนนี่โอ้โหดูไม่ได้เลยน้องไข่มุกเนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นรุ่นพี่แล้วนะครับ ไข่มุกนะครับแม่ของอ่า มัดหมี่นะครับอ่าเป็นลูกของมัดหมี่นะครับ ทอกเกนเบิร์กนะครับนี่คือทอกเกนเบิร์กชาแนนนะครับลูกผสม สองสายพันธุ์นะครับซึ่งเป็นสายนมหลักๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านติดต่อสอบถามกันเข้ามาสอบถามสมาร์ทโกดเข้ามาทักทายเรื่องของน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดเข้ามาใช้กับแพะได้ทุกระยะนะครับของการเจริญเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นแพะท้องท้องอ่อนท้องแก่ระยะใกล้คลอดก็ทานได้ไม่มีผลเสียไม่มีผลข้างเคียงสำหรับแพะเลยนะครับช่วยให้สุขภาพดีแล้วก็เจริญอาหารวันนี้ขอบคุณท่านที่ทักทายกันเข้ามานะครับหนึ่งแกลลอนหนึ่งลิตรนะครับบรรจุหนึ่งลิตรนะครับสองร้อยบาทนะครับส่งทั่วไทยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งจองสามลิตรสี่ลิตรอ่าหรือว่าสอง สามแกลลอนสี่แกลลอนห้าแกลลอนหรือว่าอ่าห้าแกลลอนจะมีแถมหนึ่งแกลลอนนะครับสำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดก็ราคาเบาๆนะครับราคาจัดส่งก็เราก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับพร้อมบริการเก็บปลายทางเท่านั้นเอง แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะครับลงชื่อ ลงชื่อเบอร์โทรที่อยู่เข้ามานะครับเราก็จะทักทายแล้วก็จัดส่งให้ทั่วประเทศบริการเก็บเงินปลายทางวันนี้ขอบคุณสำหรับการเยี่ยมชมและก็ติดตามผลงานของเรานะครับพบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้าขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ